แล้วก็เราค่อยไปทำงานอีกครั้งหนึ่งเรียนเชิญทุกท่านนะคะเราอยู่ทางนี้ก่อนให้ผู้การร้อน พอเราไปอยู่ทางนู้นผู้การก็ร้อนอีกก็ไม่เป็นไรสองร้อนแต่เราร้อนเดียวนะคะเรียนผู้การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลาผู้บริหารพนักงานและน้องๆทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันทำ Big Cleaning Day ครั้งที่1นะคะปี 2556 ซึ่งเราจะทำ ขึ้นทุกปีปีละ2ครั้ง ของแต่ละพื้นที่ของความรับผิดชอบแต่ละแผนกเพื่อความสะอาดสะดวกในการบริการเพิ่มความสวยงามดูแลสบายตาแล้วจึงขอเรียนเชิญผู้การกล่าวเปิดงานต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง ตลอดจน แม่บ้าน นะ และก็ พนักงานรักษาความปลอดภัย ตลอดจน หลายๆคนที่มีส่วนร่วมในการทำ5 สของยะลานะพนักงานรักษาความปลอดภัย เพราะทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นี้มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมที่จะทำให้5 สของ จังหวัดยะลานะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะพวกเราทุกคนนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมรับ ในการตรวจประเมินของ คณะกรรมการระดับสูงระดับเขต และก็หวังไปถึงระดับประเทศนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราจริงๆนะครับสำหรับ หลายท่าน ทีเดียวนะครับได้เสียสละในช่วงเวลานอกเวลาราชการ นะครับวันหยุดบางครั้งผมก็ละอายใจนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะมาดูแล ร่วมใจกันครับ ก็ อยากให้พวกเรา มีในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทราบข่าวว่าวันนี้ นอกจากว่าทำด้วยใจ จริงๆนะครับ เราจะ ไม่มีการบังคับ นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับอะไรที่ทำด้วยเราจะทำกันด้วยใจจริงๆนะครับ สำนักงานของเราไม่เป็นไรนะอยู่ในที่ร่มไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครั้งที่1ของปี 2556 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
เราจะให้ตัดพื้นที่ขนาดไหนดีคะไหนๆเอามุมนี้ก่อนมุมนี้กำลังฉากกำลังสวย วิธีการใหม่ วิธีการใหม่ เอ้าใบพัดหายไปไหนใบพัด แล้วหลังจากนั้นจะมีกิจกรรมขี่ไม้กวาดนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนไปดูให้กำลังใจผู้ใหญ่การก่อนแล้วมาขี่ไม้กวาดนะคะมีรางวัลด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สามคนเนี่ยจะใช้ระยะพอเหมาะสมพอ โดยคนแรกจะส่งไม้กวาดไปให้คนที่สองคนที่สองก็ให้คนที่สามคนที่สามก็วิ่งถึงหลักชัย กรรมการอย่าลืมดิกรรมการอย่าลืมดิ ครบแล้วหรือยัง ครบแล้วหรือยัง กรรมการ หนึ่งบห สองใครคะสองใครคะพี่ อ๋อพี่เอวิ่งด้วยเรื่องของเรื่อง จ้า นี่คือผู้ชนะเลิศนะคะ เชิญนะคะพี่ถือนะคะต่อไปมิเตอร์นะคะมิเตอร์ที่สองขอบคุณนะคะละลายนะคะไปเดี๋ยวเราก็ได้แข็งแรงในการตัดหญ้า นะคะ สามคันแล้วเมื่อกี้พี่ สามคันแล้วนะพี่เมื่อกี้ ก่อสร้างค่ะขอเรียนเชิญก่อสร้างค่ะ ต่อไปปฏิบัติการสามท่านเรียนเชิญค่ะปฏิบัติการ นะคะ เชิญนะคะปฏิบัติการ ต่อไปบัญชีค่ะบัญชีน้องฮายาเตนะคะพี่โอ๊ยโอ้คนสวยพี่ตีนะคะนี่พี่ใบเฟิร์นนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วก็พี่บวยของบคหลานยายนะคะพี่เตนะคะอ๋อนี่ลูกชายทุ่ม โอเคขอบคุณนะคะครบหรือยังครบหรือยังครบแล้ว ค่ะขยะแห้งนะคะเปียกๆไม่ต้องเอามานะคะ นี่คือถุงดำอย่าเพื่อการที่ ได้เนี่ยแจกเข้าไปเลยค่ะพี่ต่อไปแผนกมิเตอร์ค่ะ ถุงไม่ไปหนึ่งใบนะคะ พี่เจมถุงหนึ่งใบของแผนกมิเตอร์ค่ะ แผนกบัญชีหนึ่งใบค่ะพี่นกอยู่ไหนทำงานหรือยัง พี่นกเร็วๆรับถุงรับถุงพี่นกบอกว่าไม่ใช้ละถุง ค่ะพี่นกนะคะบัญชีต่อไปก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้างรับถุงด้วยค่ะพี่หนูพี่หนูเชิญค่ะพี่หนูพี่หนู พี่หนู แล้วก็ พี่หนูนะคะหนึ่งใบใครชนะเราจะได้มีทองบาทหนึ่งผู้จัดการแจกวันนี้แน่นอนนะคะก็คือก่อสร้างต่อไปบริการลูกค้าบริการลูกค้าหนึ่งใบนะคะพี่พรชัยเชิญเลยค่ะ
ครับพรชัยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะพี่พรชัยปฏิบัติการค่ะปฏิบัติการลุงละลุงละอยู่ไหน เชิญเลยค่ะหัวหน้าแผนกเป็นคนรับถุงนะคะทั้งที่แกไม่ได้ใช้แล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะ ลูกหินห้ามใส่นะคะลูกหินเพราะมันจะหนักกี่ทีก็อย่าลืมถ่ายรูป ตอนนี้เรา น้องเล่นมุกนี้เล่นแล้ว
พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนจิต ชื่นบานสราญเริง วัน ที่ลืมตาเห็นโลกสองมือยังกำแน่นหนา มันกำเหมือนดังจะว่า เมื่อเกิดมาต้องต่อสู้ไป วัน เวลามันเนิ่นนานทุกวันนั้นมีความหมาย จน เราเองเริ่มโตใหญ่ เก็บกำลังกายใจให้เป็นพลัง พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม
ใน วันวานเรานั้นยังเด็ก สองมือยังเล็กอ่อนแรง แรงกำลังนั้นยังไม่แกร่ง ไม่มีแรงจะไขว่คว้าดาว วันนี้เรามีพร้อมทุกอย่างโลกรอพลังจากเรา เรากำให้แน่นกว่าเก่า จับมือเรารวมกันเพื่อวันใหม่
เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัคร สมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริกอยู่ ทุกผู้ ทุกนาม รวมกำลังไปหมุนโลกด้วยมือที่ชูขึ้นมา รวมพลังร่วมฟันฝ่า ด้วยมือขวา ที่ยังแข็งแรง เราคือแรงคนรุ่นใหม่ เหมือนไฟ ยังคงสาดแสง เราคือเราไม่มีแบ่ง เพื่อให้แรงกำลังร่วมกันเป็นหนึ่ง
ขึ้นไม่ได้ ไม่แต่เดี๋ยวถ้ามันนั่นพอไปถึง
รู้สึกว่าเป็นการ บ่มนิสัยของพนักงานแต่ละคนได้ช่วยกันมีความ รักสามัคคี ในการที่ทำงานการไฟฟ้า
ครับกิจกรรมในวันนี้ลุงออสประเมินว่าได้ผล
ครับ
มากน้อยขนาดไหนครับลุงออสครับ
ได้ผลเยอะเลยเพราะเราทำเป็นประจำอยู่แล้วก็ น่าจะ80-90%ได้
น่าจะ 80-90% ครับครับครับแล้วในส่วนตัวของลุงออสนี่
ครับ ครับ
เรื่องการทำห้าสอนี่ลุงออสช่วยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วหรือว่าเป็นไงครับ
เป็นประจำอยู่แล้วครับเป็นประจำอยู่แล้วครับ
เป็นประจำอยู่แล้วครับ ครับ
Big Cleaning Day ซึ่ง แสดงให้เห็นความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งผู้จัดการของเราก็ได้เปิดพิธีในตอนเช้า จากนั้นก็เป็นการ ละลายนะคะ ด้านพฤติกรรมของพวกเราก่อนที่จะทำกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งได้รับความสนุกสนานนะพนักงานทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม จากนั้นก็คือความสุขในการทำกิจกรรม5สอค่ะ ขอบคุณ
ผูกพันค่ะ
อ่า
รักสำนักงานนี้ค่ะ
ครับสำนักงานนี้ลูกแป๊ดทำให้สำนักงานน่าอยู่น่าทำงานอย่างไรบ้างคะ
ถ้าในแผนกแม่ก็สติ๊กตำสติ๊กเกอร์ให้ผู้บริหารแล้วก็ของแผนกแบทด้วยแล้วก็ช่วยกันออกแบบ พวกสติกเกอร์อะค่ะที่ติดตาม สำนักงานเนี่ยค่ะ อัปเดตอยู่ตลอด
เด็กสติ๊กเกอร์ครับคุณแบ๊กอยู่กลุ่มไหนครับ
ช้างเผือกค่ะ
ช้างเผือกคิดว่าช้างเผือกคะแนนนำไหมปีนี้
ชนะนำแน่นอนเลยค่ะ
นำแน่นอนเลยโอเคขอบคุณมากๆ
ชนะเลิศ
ครับให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ ได้ทุกอย่างทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
เพื่อองค์กรของเรา
องค์กรของเราครับ ลุงสิทธิ์นี่ ได้ทำกิจกรรมนี้ทุกวันหรือเปล่าหรือว่าทำเฉพาะในช่วงที่ว่า
ก็มีเขตรับผิดชอบอยู่ข้างหน้าอาคาร
อ๋อเขตรับผิดชอบครับผม
กับหลังคลัง เขตรับผิดชอบอยู่
มีความรู้สึก สมัครใจที่จะทำหรือว่าทำด้วยอะไร ที่ทำวันนี้ทำเพราะอะไรครับ
คือเพราะเป็นหน้าที่ครับความรับผิดชอบของเรา
ความรับผิดชอบนะครับในปีนี้ดูท่าทาง
โอเคครับเราไม่วันอยู่แล้วครับ
รับรางวัลอยู่แล้ว เอาเป็นว่าถามว่าถึงแม้ได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลนี่ลุงสิทธิ์จะทำต่อหรือเปล่า
ครับผมก็ทำต่อไปครับทำต่อไปก็ทำที่เราทำเหมือนเดิมเคยทำมาเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ไม่รางวัลนี่คงจะไม่เกี่ยวนะรางวัลนี่เป็น
ไม่เกี่ยวกับอันนี้มัน ทำ การไฟฟ้าเหมือนกับบ้านเราเราก็ทำต้องทำ
โอเคครับขอบคุณลุงสิทธิ์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสิทธิ์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ปบมาแล้วครบแล้วครบแล้วนะคะ เริ่มช่างตอนนี้ตาช่างจะช่างแล้วนะคะ
การก่อนนะ
ปฏิบัติการ
ครับ
2 ถุงอ่ะ
4 โล
4 กิโล ปบ4 โล
อันนี้6 โล
6 โล
อันนี้3 โล
3 โล นะคะนี่คือป
ปฏิบัติการ
บเชิญค่ะ
เท่าไหร่
การกิโล
13
บ
รวมไปด้วยนะ
นี่บกนะ
6 โล
4 โล 4 โลบ อันนี้หนักหน่อยอันนี้6 โล 6 โล
6 โล 6 โล
อันนี้ก็5 โลครึ่ง
15 ครึ่งนะคะ15 ครึ่ง 15 ครึ่ง
นี่หนักกับนี้
ค่ะนี่บัญชี
6 โล 6 โล
บปบปบป6 โล
ใส่ก้อนหินไปด้วยนะ
อันนี้ก่อสร้าง
หนักอะไรนี่7 โล 7 โล
7 กิโล
หนักอะไร
ก่อสร้างและนี่น้องฝึกงาน แรงมาก
9 โลนี่
ว้าว
ใส่ก้อนหิน ผมจะขาดแล้ว ต้องใส่อะไร
หนักมากนะของน้องฝึกงาน
ที่หนึ่งนะ
ไปยอมของขวัญบคนะคะนี่คือรางวัลของบคนี่นะคะบอกตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอเคขอบคุณ
ค่ะค่ะปฏิบัติการ ปฏิบัติการ ปฏิบัติการศึกษา
เอาใครหัวหน้ามอบหน่อยหัวหน้า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ปฏิบัติการ รองชนะเลิศให้กับปฏิบัติการนะคะเชิญเลยค่ะ เยี่ยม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 นะคะโอเคปฏิบัติการอ๋อนุ่นโมหอมาน้องฝึกงานน้องฝึกงาน9กิโล9กิโลนะคะ9กิโล9กิโลเชิญทีมด้วยค่ะเชิญทีมโอเคนะคะน้องฝึกงานน้องฝึกงานนะคะ9กิโล9กิโลอะไรค่ะที่ระลึกจากไฟฟ้านะคะจังหวัดยะลา อ่าฮะนี่คือน้องฝึกงาน9กิโลแล้วก็ก่อน <laughs> อ๋อไม่นับเผาไม่นับเผา7กิโลนะคะแล้วก็บัญชี6กิโลบัญชี6กิโลรับเป็น6กิโลนะคะจากไฟฟ้าจังหวัดยะลานะคะ6กิโล ก็คือสุดท้ายนะคะค่ะขอบคุณค่ะ นะเนี่ยเป็นตาช่างที่ยุติธรรมนะคะนี่คือมิเตอร์นะคะมิเตอร์ นะคะคนขยันนะคะนะคะเย้ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใช่ใช่ประกันสังคมได้กับแม่บ้านคนสวยของเรานะคะนี่พี่เป้ารับก่อนนะคะจากผู้จัดการแทนคำขอบคุณจากพวกเราทุกคนนะคะพี่เป้าคนสวย แล้วก็พี่สุก็ต้องสวยกว่าไม่งั้นพี่สุไม่ยอมขอเรียนเชิญเลยค่ะพี่สุคนสวย
การนะ
ใช่
จริงๆแล้วป้าสุมองอยู่หลายเดือนแล้ว
มองต้องนอนเละมืดไรได้ ขอบคุณนะคะเป็นแม่บ้านคนขยันของเรานะคะน้องเจี๊ยบค่ะน้องเจี๊ยบนะคะขอบคุณ พี่ป๊อตมาแล้ว แทนป๊อตแทนป๊อตแทนพี่ป๊อตนะคะ แทนพี่
เปิดเบาๆนะครับเปิดเบาๆนะครับ
ค่ะนี่ของพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกนะคะ นี่คือ smart kit นะคะเป็น smart kit ของไฟฟ้าภูมิภาคของเรานะคะพี่ป๊อตนะคะ นี่ฮะเป็นไฟฟ้านะคะของพี่ป๊อตของเรานะคะ แล้วก็ ค่ะ พี่ออสให้ มอบให้พี่สายนะคะ นี่ แล้วก็บัญชีก็มีน้องคนส่งให้ยัง เดี๋ยวยืมเป็นสาวพี่สาย ยืมสายยืม นี่คือใบเฟิร์น และ ปัจจุบันคือรางวัลคนขยันจากพวกเรานะคะ และในวันนี้ที่เรา
คำ